แฝดสามแฝดสามเลย
ผมว่าน่าจะออกสเก็ตข่าวเลยครับอันดับแรกนะฮะ อ่ะเรามาชมยกหนึ่งนะ
มาดูมาชมค่ะยกที่หนึ่งค่ะ
แดงนี่หมูบินครับมันก็ได้ ยกขาวนะฮะ ใกล้ๆนะครับทางด้านของหมูบินดูการยืนมวยของหมูบินนะฮะครับตีหน้ายักษ์เข้าหาเลยครับหมูบินเอาต่อยนะครับอย่างนี้นะ หมูบินต่อยเลยนะ ยกขาวทีบ ไม่ไม่ธรรมดาครับยกขาวนะฮะ ไม่เกรงกลัวทางด้านของหมูบินแหละฮะ เจ้าบ้านครับหมูบินนะฮะ นี่ครับกระแสโซเชียลที่โด่งดังอยู่ในขณะนี้ครับทางด้านของเจ้าหมูบินนะฮะ จากเด็กติดเกมนะฮะ เข้าเข้าสู่วงการมวยครับทางด้านของเจ้าหมูบินนะฮะ ยังเฉยนะหมูบินทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวเลยฮะ ทุบหมัดเลยฮะ เฮ้ยสามยกเท่านั้นนะลูกนะสามยกเท่านั้นนะครับสี่ห้าไม่มีนะ ยืนให้เตะแล้วครับหมูบินยืนให้เตะนะ โอ้โหทีบอ้าว ขยับเข้าไปฮะ ขยับเข้าไปหมูบินขยับเข้าไปนะ ขยับเข้าไป อือหือหยกขาวนี่ตั้งรับนะ ถอยวนไปเรื่อยๆครับหยกขาวนะฮะ หมูบินนี่ไม่กลัวนะครับ สิบล้อนะสิบล้อนี่ ชนกันสองแถวแล้วครับแบบนี้นะเอาต่อยมา <laughs> เสียบแรงแตงขึ้นมาครับหยกขาวถีบไปอีกนะฮะ ดูว่า หมูบินนี่เอาต่อยหนึ่งสองอ้าว ยังไม่โกรธครับหมูบินนี้ยังไม่โกรธนะฮะโอ้โหออกตูมหนึ่งครับออกมาติดนะ จับนะ โอ้อย่างนี้ จัดเป็นคู่พิเศษนะ ต่อยหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งสองสามเลยนะ แล้วหมูบินต่อยเอาเสียครับเอาหมดยกหมดยกไป
เชิญบนเวทีค่ะ
ตามกันต่อยกสองครับหมูบินดาบรันสารคามแดงครับกับหยกขาวศิษย์ธงฟ้า นี่ถือว่าเป็นของแปลกเลยครับท่านผู้ชมครับใครที่ติดตามทางโลกโซเชียลก็วันนี้นะฮะได้เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ข่าวครับจะออกมาจะออกมาแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้มีหลายสำนักที่กำลังทำข่าวแล้วตัดเป็นภาพคลิปวิดีโอครับ คู่นี้สู้กันแค่สามยกเท่านั้นนะครับ หมูบิน อย่างที่คุณลุงสุริยาบอกครับจากเด็กติดเกมบอกว่าอยากจะซ้อมมวยเพื่อเป็นการออกกำลังกายแล้วก็หนีจากเกม แต่ตอนนี้จะเอามาเป็นอาชีพได้แล้วครับ อ้าวแม่ ดูดูว่าอีกไม่นานครับหุ่นเขาจะฟิตจะ firm โอ้โหแข้งขวานี่ นะเอาคืนนะครับสวนคืนด้วยแข้งทันที ไม่กลัวเลยครับ ทีมงานก็กระตุ้นนะครับ อย่างที่น้องเบนบอกครับ ตั้งแต่คู่แรกมา แฟนๆก็ได้สนุกครับมีเสียงครับเสียงซ้ายเสียงขวาเสียงแดงน้ำเงินคู่นี้ก็ยังมีเสียงแดงน้ำเงินอยู่นะครับเพราะว่าต่อยแค่สามยกเท่านั้น นะฮะมีครับ หมดยกครับหมดยกหมดยกโอ้
แดงนี่ หมูบินดาบรันสารคามน้ำเงินในหยกขาวศิษย์ธงสีฟ้ากลับมาจบยกสามยกสุดท้าย